ลืมอ่ะ O-NET นะ
อืม
เมื่อวานนี้อาจารย์
อ่ะอย่า
ค่ะ
อุทุมพรจามรมาน
บอกว่าเอามาเปิดอีกรอบนะ
ไม่ฮะ พอแล้วเดี๋ยวขำกันแย่เลย
ลองจะได้แล้วนะ
อาจารย์อุทุมพรจามรมานผู้อำนวยการสทศอย่างที่น้องเขาเปิดประเด็นเนี่ยนะว่า
ค่ะ
เขายังไม่ได้เรียนหลักสูตรปรับปรุงปี
อืม
51เพราะเขาเรียนหลักสูตรปรับปรุงปี 44โรงเรียนทั่วไปเนี่ยหลักสูตรปรับปรุงปี 51เนี่ยม.4 กำลังจะเรียนปีนี้
เทอมการศึกษานี้
เพราะฉะนั้นม.6 เนี่ยเขายังไม่ได้เรียนอะไรเลยเขาเรียนหลักสูตรปี
อืม ค่ะ
44ออกข้อสอบเกินหลักสูตร
อ้าว
แล้วก็ยกเป็นกรณีตัวอย่างอย่างที่บอกไปเนี่ยว่าหลักสูตรปี 44 ตัวชี้วัดยังไง
ค่ะ
หลักสูตรปี 51 ตัวชี้วัดยังไง เมื่อวานนี้อาจารย์อุทุมพรยืนยันนะฮะท่านผู้ชมมาว่าข้อสอบไม่ได้ออกเกินหลักสูตร
อืม
เพราะ หลักสูตรปี 51 ไม่แตกต่างจากหลักสูตรปี
ค่ะ
44 เอา
อืม
หลักสูตรปี 51 ไม่แตกต่างจากหลักสูตรปี 44 แล้วจะมีปี 51 ทำไมถ้าไม่ต่างกัน
อืม
หรือยังไง
ค่ะ
อาจารย์บอกว่ามันต่างกันที่ตัวชี้วัดที่พึงประสงค์ นะฮะ แต่เด็กๆเขาก็ยืนยันเนี่ยกุ๊กใช่ไหมฮะว่ามันมีตัวที่มันมีรายละเอียดที่มันแตกต่างกันและทำให้เขาตอบไม่ได้เช่น
กลวิธีการเล่น
กีฬาปี 44 เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ สังคมเล่นกีฬาน้ำใจนักกีฬา
น้ำใจนักกีฬาค่ะ
อ่า
แต่ปี 51 หลักสูตรเนี่ยมันจะถึงขั้นบอกว่ากลวิธีในการเล่น
ค่ะ
กฎกติกา
ครับ
อันนี้มันต่างกันอยู่
อืม
และอาจารย์อุทุมพรก็บอกว่าน้อยใจฮะ
ค่ะ
อืม
ข้อสอบดีๆมีต้องเยอะ ทำไมไม่เอามาพูดถึง ทำไมข้อสอบที่ดูจะมีเสียงร้องเรียนข้อสงสัยเนี่ยแค่16ข้อ
ค่ะ
จาก516ข้อ ทำไมถึงมาพูดถึงแต่ข้อสอบที่มีปัญหา
อืม
นะฮะ
ค่ะ
มันก็ผมว่าธรรมดานะอาจารย์นะคือถ้าเอาอยู่ดีๆเอาข้อสอบดีๆมาพูดกันมันเป็นเรื่องเป็นราวไหมล่ะ
อืม
หรือยังไง
ค่ะ
สุดท้ายข้อเอกราช
อะไรมีด้วยเหรอ
สีแทนเอกราชคือสีอะไรที่มีสีแดงสีชมพูสีขาวสีดำสีความรักอ่ะ
แหมถ้าสีแทนเอกราชตอบไม่ถูกก็ไม่รู้จะพูดว่าไงนะคะแต่ว่าสีถ้าแทนความรักเนี่ยอาจารย์บอกยกประโยชน์ให้ทุกๆคนนะคะ
สีเดียวกันอะสีแดงเอกราชก็สีเดียวกัน
สำหรับ สีดำนะคะ
แดงฮะ
ความรักอมตะ <laughs> คือข้อศิลปะข้อนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่ายกคะแนนให้กับน้องๆเลยนะคะ2คะแนนทุกคน
เพราะว่าเดิมเนี่ย คิดว่ามีแต่สีแดงคือคำเฉลยจะต้องเป็นสีแดง
อืม เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้ว
ถูกต้อง
แต่เดี๋ยวนี้ความหมายเนี่ยมันขาวก็ได้
แล้วแต่จะคิด
ชมพูก็ได้
ดำก็ได้
ดำก็ยังได้เพราะฉะนั้นข้อนี้2คะแนนยกให้เลย
รักอมตะ ค่ะ
อ่า
ทุกคนไม่ว่าจะตอบสีอะไรในข้อนี้ยกให้หมด
ถูกหมด
แต่ข้ออื่นเช่นบัลเล่ตีวัลเล่ปูผ้าปูโต๊ะอันนี้ยังนะฮะ
ค่ะ
ยังฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวตามกันดูต่อเพราะว่าที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีก็เห็นติดต่อมานะฮะว่านายกสนใจมาก
อ่า